รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทกัฟเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน เวนลอย ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย บริษัทโอเชียนมีเดียจำกัด ผู้นำตลาดถือลิขสิทธิ์เพลงบรรเลง สื่อธรรมะและวัฒนธรรม ต้นยาซอย9มากกว่าร้านขายยา คืออาชีพที่ทำด้วยแรงศรัทธา ราคายุติธรรม ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
สวัสดีครับท่านผู้ชม นครเชียงใหม่เป็นหนึ่งในดินแดนล้านนาที่รุ่มรวยด้วยวัฒนธรรม ศิลปะประเพณีวิถีชีวิตทรัพยากรธรรมชาติและสภาพแวดล้อม แม้จะมากด้วยความเชื่อวิถีขนบประเพณีที่ต่างกัน แต่คนไทยหลากหลายเชื้อสายก็ยังพากันสืบสานมรดกทางภูมิปัญญา รวมถึงยินดีที่จะพัฒนาต่อยอดต้นทุนชุมชนที่มีให้สอดคล้องกับบริบทสังคมโลก ได้อย่างร่วมสมัยและทรงพลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มงานหัตถกรรมท้องถิ่นอาทิ เครื่องจักสาน งานผ้า เครื่องเงิน งานไม้ และเครื่องปั้นดินเผา ที่ยังคงสะท้อนความเป็นล้านนาผ่านชิ้นงานได้อย่างมีเอกลักษณ์ การต่อยอดพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ ไม่เพียงช่วยสืบสานมรดกทางปัญญา หัตถกรรมท้องถิ่นล้านนาเท่านั้น แต่ยังนำเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวที่หลงไหลในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์จากทั่วโลก ให้เข้ามาเป็นทุนหมุนเวียนในชุมชน สร้างอนาคตให้ลูกหลานอีกด้วย นั่นทำให้พื้นที่เกือบทุกตารางนิ้วของเมืองเชียงใหม่ มากไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ และอาจเป็นหนึ่งเหตุผลในว่าทำไมจังหวัดเชียงใหม่ ถึงได้รับเลือกเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ขององค์การยูเนสโก UNESCO Creative City Network สาขาหัตถกรรมและศิลปะพื้นบ้าน Craft and Folk Art ในปีพุทธศักราช 2560 เสาร์นี้รายการวัฒนธรรมสร้างชาติ จะพาท่านผู้ชมไปส่องโลกหัตถกรรมท้องถิ่น เครื่องปั้นดินเผา ที่บ้านเหมืองกุง ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้รับการต่อยอดพัฒนาจนกลายเป็นหัตถกรรมร่วมสมัย เพิ่มคุณค่าและมูลค่าให้เครื่องปั้นดินเผาช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน สร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานราก ชาวบ้านที่นี่เป็นใครมาจากไหนมรดกทางภูมิปัญญาของชุมชนแห่งนี้คืออะไร อะไรคืออัตลักษณ์เครื่องปั้นดินเผาของชุมชนบ้านเหมืองกุง เครื่องปั้นดินเผาสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างไร แท้จริงแล้ว งานหัตถกรรมท้องถิ่นเครื่องปั้นดินเผาที่ถูกพัฒนาร่วมสมัยมีคุณค่าและมากด้วยมูลค่าเพียงใด ตามรายการวัฒนธรรมสร้างชาติไปแอวเมืองเหนือกันครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่า ด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทย กองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรม สร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน สร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานราก จากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์ จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
เพราะเมืองไทยน่ารักเราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะรู้ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรัก ออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
ชุมชนล่ามช้าง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 26 ชุมชนในเขตเมืองเก่าเชียงใหม่ที่อยู่ภายใต้แผนการพัฒนาย่านนวัตกรรมสร้างสรรค์ แม้จะมีพื้นที่เพียง 0.18 ตารางกิโลเมตร แต่มีผู้อยู่อาศัยกว่า 800 ครัวเรือน หากแต่ชุมชนล่ามช้างยังนำความต่างมาเป็นจุดแข็งในการพัฒนาขับเคลื่อนชุมชน เสริมเสน่ห์ชุมชนภายใต้กรอบกติกาชุมชนและขนบจารีตประเพณีที่งดงาม ช่อง 9 กด 30 บุคคลสำคัญผู้อยู่เบื้องหลังการเก็บบันทึกมรดกทางวัฒนธรรมของชาติมานานกว่า 40 ปี
ก็อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องเพลงไทยเดิม และศิลปวัฒนธรรมของเราเนี่ยเป็นสมบัติของชาติอยู่แล้ว แล้วมาจัดเก็บให้เป็นระบบ ได้ทำช่อง YouTube ที่เผยแผ่งานศิลปวัฒนธรรม ในชื่อช่องว่าสยามเมโลดี้ครับ
ใน 6 ช่องวัฒนธรรมไทยที่มีคุณค่า ชอบแนวไหนก็ลองคลิกเข้าไปฟังไปดูกันนะครับ
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเหมืองกุง ท่านผู้ชมครับ นั่นคือภาษาท้องถิ่น ผมพาท่านผู้ชมมาแหล่งอารยธรรม จากรุ่นสู่รุ่น กว่า100 ปีนะครับ จนวันนี้เป็นสินค้าสำคัญ เป็นสัญลักษณ์อัตลักษณ์หนึ่งของเมืองเชียงใหม่ วันนี้ยังคงอยู่และดำรงอยู่ ถูกการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผมจึงพาท่านผู้ชมมาที่นี่เพื่อมาชมบรรยากาศ มารู้จักผู้คนว่าสิ่งที่ทางรายการจะต้องการนำเสนอในสิ่งที่มีมูลค่าวันนี้ว่า เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ผมและทีมงานรายการวัฒนธรรมสร้างชาติ อยู่ที่ชุมชนบ้านเหมืองกุงจังหวัดเชียงใหม่ ชุมชนโบราณที่นำดินซึ่งนับเป็นหนึ่งในมรดกทางทรัพยากรธรรมชาติ และภูมิปัญญางานหัตถกรรม เครื่องปั้นดินเผามาพัฒนาให้กลายเป็นงานหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาร่วมสมัย ช่วยเพิ่มมูลค่าแห่งดิน
ก็บ้านเมืองกรุงนะครับตามประวัติศาสตร์ที่ได้ศึกษามาแล้วก็มีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ก็เป็นคนที่อยู่แถวเมืองปุเมืองศาสตร์นะครับอยู่ในรัฐฉานประเทศพม่านะครับ มาในสมัยของเจ้าแก่วิระซึ่งครองเมืองเชียงใหม่นะครับยุคนั้นเป็นห้องยุคเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมืองนะครับมีภูมิปัญญาก็คือการปั้นเครื่องปั้นดินเผานะครับที่เจ้านายฝ่ายเหนือนะครับนำมาอยู่ในที่นาแห่งนี้ก็มีหน้าที่อยู่2อย่างครับหนึ่งก็คือกลุ่มนาเปิ้นจะเกณฑ์คนมาทำนาตรงนี้นะครับชาวบ้านเมืองกรุงจะเป็นคนดูแลแล้วพอสิ้นหน้านาก็จะทำเครื่องปั้นดินเผานะครับเพื่อถวายให้กับเจ้านายฝ่ายเหนือพอเวลาผ่านไปนะครับก็ได้ใช้ในส่วนของภูมิปัญญาตรงนี้นะครับมาทำในเรื่องของการประกอบเป็นอาชีพเลี้ยงตัวเก่า
ถ้าอู้ถึงปั้น ก็ปั้นประมาณอายุ17 ปีอย่างนี้จ้ะ พ่อแม่ทำก็เลยทำตัวยายกะ ของยายเนาะยายทำ มาได้หลายรูปแบบละเพราะว่า มันเกยกับตัวนี้จ้ะมันเกยกับเป็นตะเกียงไว้แล้วอ่ะ <coughs> ถ้าของยายจะได้น้อยอะจ้ะเพราะว่ามันปั้นมือเนาะก็ประมาณทั้งวันก็ประมาณสัก100อะจ้ะ จะขายประมาณตัวละ5 บาท
ทำงานมาเนี่ยคือมันแทบไม่มีเวลาปลีกตัวเลยครับ บางครั้งก็ทำเริ่มทำประมาณ7 โมงเช้านี่ก็ประมาณ 4-5 โมงครับถ้าช่วงไหนเร่งๆก็ทำตอนกลางคืนก็ต้องทำครับ ราคา มันก็บ่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับไปปีแล้วก็บ่ขึ้นครับ ก็บ่ลงครับจะยันราคาครับมันจะมี ใกล้ๆเทศกาลครับจะเยอะครับ
ของเฮาผ่านพ่อค้าคนกลางครับมีพ่อค้าคนกลางเป็นสื่อในการนำพาสินค้าของเฮาไปชาวบ้านก็จะนั่งปั้นอย่างเดียว
ที่นี่มี ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ดีมาก มี ทักษะฝีมือที่แบบสืบทอดกันมาที่ดีมาก แต่ทำไมถึงแบบว่าความเป็นอยู่เขาลำบากขึ้น เจอป้าๆแก่ขึ้นทรุดโทรมลงทุกวันแล้ว วิถีชีวิตเดิมของชุมชนนะคะที่ทำงานดั้งเดิมอ่ะ เขามีลูกค้าเดิมอยู่ ซึ่งเป็นจำนวนเยอะมาก เขาต้องทำงานทุกวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำเพื่อให้มีรายได้ที่พอเพียงต่อการดำรงชีวิต เป็นจุดที่เริ่มคิดว่า เราสามารถทำอะไรกับตรงนี้ได้หรือเปล่าค่ะ
สวัสดีครับพ่อหลวง
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านเหมืองกุงครับ
บ้านเหมืองกุง
ครับผม
ผมมาที่นี่เพื่อจะไปดูต้นกำเนิด ว่าจากภูมิปัญญาดั้งเดิมวันนี้ยังคงรักษาไว้และก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องกลายเป็นสินค้าท้องถิ่นที่นี่
ครับ ครับใช่ครับ
มีประมาณกี่ครัวเรือนครับพ่อหลวง
ที่ทำอยู่ตอนนี้มีประมาณ30กว่าครัวเรือนครับ ในยุคแรกๆที่มามีแค่6ครัวเรือนนะครับที่มาด้วยกันแต่ตอนนี้มีอยู่134ครัวเรือนนะครับ ตอนนี้เหลือประมาณ30กว่ารายครับ30กว่าครัวเรือนด้วยกัน ที่ยังทำเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาอยู่ ครับผม
วันนี้ต้องขอตัวพ่อหลวง1 วัน
ครับผมครับ
พาผมไปดูแหล่งผลิต
ครับเดี๋ยวผมพาไปดูในชุมชนครับ
ซึ่งทราบว่ายังมี นะยังมีพ่อเฒ่า แม่เฒ่ายังดูแลยังแล้วก็ยังสืบสานต่อรุ่นหลังท่านผู้ชม ติดตาม เราไปครับ
ครับเชิญครับ
ครับ
มันเป็นโครงการที่ได้ในส่วนของโครงการที่ระยะยาวค่อยๆทำค่อยๆคิดร่วมกันเพื่อนพ้องว่าใช้ภูมิปัญญาเดิมดินเดิมความรู้เดิมของเราแล้วสร้างสรรค์ นวัตกรรมขึ้นมาใหม่ช่วยกัน ครับเดี๋ยวเรามาดูการปั้นแบบ แท่นหมุนมือนะครับหรือว่าคำเมืองเรียกว่าปั้นด้วยจากครับเนี่ยฮะ มันจะมีแท่นเป็นอันหนึ่งแล้วเขาก็จะมาวาง ป้าต้อยก็เป็นหนึ่งในครูช่างที่ เป็นครูช่างที่สอนนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมาเรียนรู้การปั้นแบบบ้านเหมืองกุงครับ
และยังมีหลายคนใช่ไหมช่างที่สอนได้
ใช่ครับเราจะหมุนเวียนในเรื่องของครูช่างครับ
บ้านหลังนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างที่ทุกอย่างใช้มือหมดแม้แต่ ดินเหนียว
ครับการตำ
นะครับใช้ตัวนี้ตำใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
เนี่ยครับครกเหยียบตำนะดูนะฮะ
ครับมันจะยกเหยียบตรงนี้ฮะ
เนี่ยอ๋อแล้วก็ตำเพื่อให้ดินเนี่ยเหนียวนะครับ
ครับ
แล้วก็คุณป้าก็ใช้มือครับเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้แหละครับคือเสน่ห์
มาทำงานที่นี่มาปั้นดินที่นี่พาเด็กๆมาปั้นดินเด็กในทีม 2-3 คนมาปั้นดินที่นี่ ปั้นงานกับป้าๆทำงานกับพ่อหลวงว่า เขามีพื้นฐานทักษะอะไร เชิงลึกจริงๆบ้างหรือมีใครทำอะไรได้บ้างถ้าเราจะเปลี่ยนไปทำงานในรูปแบบอื่นๆเขาจะทำได้ไหมก็ลองดูว่าป้าปั้นงานอื่นได้ไหมพ่อหลวงปั้นงานอื่นได้ไหมหรือแบบช่างปั้นคนอื่นมีคนปั้นงานอื่นๆที่ไม่ใช่งานรูปแบบเดิมๆได้ไหม
อันนี้ก็เป็นการผลิตของบ้านเหมืองกุงนะครับอันนี้ก็กำลังนวดดินอยู่นะครับ ดินของบ้านเหมืองกุงนะครับเป็นดินที่ขุดลงไปชั้นใต้ประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งจะเจอแหล่งดินแหล่งนี้นะครับสีออกเหลืองๆนะครับ
อ๋อ
อย่างที่บอกครับเป็นดินที่ทนน้ำไม่ทนไฟนะครับเขาจะเอามาโม่ให้ละเอียดก่อนนะครับแล้วก็เอามานวดด้วยมือแบบนี้ครับบ้านก็จะผลิตด้วยกันอะไรเงี้ยครับแต่บางคนก็ผลิตด้วยคนเดียวนะครับ
ครับ จากดินครับ สู่ดาวจากภูมิปัญญาท้องถิ่น เป็นสินค้า ที่เกิดความสวยงามจากภูมิปัญญารุ่นสู่รุ่น นับหลายร้อยปี เดี๋ยวไปดูครับปั้นก็ยังปั้นแบบใช้มือใช้เป็นหัตถกรรมเป็นฝีมือแท้ๆครับเดี๋ยวไปดูกันผู้ใหญ่เดี๋ยวพาไปดูครับ
ครับผมครับเชิญด้านนี้เลยครับ
พี่ครับอันนี้เป็นกำลังทำอะไรครับเนี่ย
ทำไอ้เป็นเกี่ยวกับฝาเวลาเราทำเสร็จแล้วก็ใช้เครื่องปิด
อ๋อ
องค์
ในส่วนของบ้านเหมืองกุงที่ถนัดเวลาขึ้นรูปนะเขาจะใช้ผ้านะครับในการดึงขึ้น
อ๋อ
แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งก็คือที่เราใช้กันก็คือในเรื่องของการต่อดินก็คือทำดินเป็นเส้นครับแล้วก็ต่อขึ้นมานะฮะ บ้านเหมืองกุงอ่ะจะทำดินเป็นเส้นครับแล้วค่อยๆบีบต่อขึ้น
อ๋อ
อันนี้เขาบีบต่อขึ้นจะเป็นทรงแบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมากอให้เรียบอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อครับ ดูสิครับที่จับเนี่ยเหมือนเครื่องจักรเลยครับเท่าเป๊ะที่ต้องอาศัยความชำนาญคุณค่าอยู่ตรงนี้แหละครับ ทำมากี่ปีแล้วครับ ช่าง
ประมาณ50 ปี
50 ปีแล้วครับท่านผู้ชม
อายุ12
ทำทีละใบครั้งละใบนี่คือสิ่งที่มีคุณค่าและนี่คือสุดยอดครับ
ในปีแรกต้องบอกว่าอันนะฮะดินเหมืองกุงเนี่ยสามารถเผา เป็นเซรามิกได้ แต่ในความทนทานนะครับมันน้อยแต่พอเขามีการผสมดินเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ในส่วนของเครื่องปั้นดินเผาหรืองานที่ทำไปเนี่ยมันมีความทนทานแล้วก็มีความสวยงามนักขึ้นครับ
คือในช่วงปีนั้นก็เลยเป็นช่วงที่การพัฒนาทักษะในการเผาการปั้นงานใหม่ก็คืองาน tableware ตลอดทั้ง1ปีปีแรกจนมีลูกค้าที่เป็น งานร้านอาหารเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำประมาณ 3-4 ร้านค่ะ
เพราะว่ามันเป็นงานที่บางครั้งที่คือเราอยากทำนะครับ สร้างรูปแบบใหม่ๆนะครับ พัฒนาความคิดแล้วก็ฝีมือด้วยนะครับ ผมว่ามันเป็นการต่อยอดของสินค้าหรือว่าเพิ่มมูลค่าสินค้าได้ดีครับ
ก็ได้พัฒนางานให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้นโดยมีการเผาไฟสูงจากดินพื้นบ้านที่เผาไฟต่ำอะค่ะจะทำให้ไม่มีความแข็งแรงอันนี้เราก็มีการนำดินมาพัฒนาเพื่อให้เผาไฟสูงได้แล้วก็มีการเคลือบผิวมีการตกแต่งด้วยการทาน้ำดินสีค่ะเพื่อให้มีความร่วมสมัยซึ่งช่างปั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะของตัวเองที่อยากทำออกมาค่ะ
อันนี้เป็นของที่ เรายกระดับขึ้นมาแล้วนะที่อาจารย์เทคโนเข้ามาช่วยครับ
อ๋อ
เห็นไหมฮะ ครับอันนี้เป็นของป้าไหลนะครับอันนี้ก็เป็นงานที่เรา
ครับ
ร่วมกับ ที่เขาพัฒนาสินค้าเราขึ้นมาแล้วนะครับเขามาสั่งในเรื่องของ
อ๋อ
ถ้วยมัทฉะ
เครื่องมัทฉะที่กำลังฮิตกันเนี่ยนะสำหรับของญี่ปุ่นนะ
นะครับ ครับใช่ครับผม ครับใช่ครับ
อ๋อเขาเอาแบบมาให้เรา
ครับใช่
แล้วทุกอย่างก็ขึ้น
ครับ
โดยใช้วัตถุดิบอะไรที่นี่หมดเลย
ครับ
ฝีมือช่างที่นี่งั้นเดี๋ยวไปดูนะผมไปดูนิดนึงครับ
ครับ ครับผม มาดูการขึ้นมือถ้วยมัทฉะกันครับ เรียบร้อยครับ
นี่ครับเสร็จแล้วเรียบร้อยหนึ่งใบ ใช้เวลา5 นาทีมั้งเนี่ย
ไม่น่าจะถึงนะ
เหรอไม่ถึงด้วย
ครับ
โอ้
ต้องบอกว่าภูมิใจนะครับแล้วก็มาคิดว่าโครงการนี้มันจะเป็นโครงการที่ทำแล้ว เห็นภาพแล้วก็มีออเดอร์จริงแล้วก็มีคนที่ชื่อเสียงดังๆเนี่ยเอาของบ้านเมืองกรุงไปใช้จริงแล้วก็เริ่มมีกาปั๊มที่รู้ว่ามาจากบ้านเมืองกรุงคราวนี้คนจะรู้แล้วว่าเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมีแหล่งที่มาจากบ้านเมืองกรุงครับ
พลอยพบว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะเข้าไปแข่งขันในตลาดใหม่คือ ตลาด niche market ก็คือตลาดที่ผู้ซื้อค่ะเห็นคุณค่ากับงานให้คุณค่ากับคนที่สร้างสรรค์งานอยู่แล้วเขาก็เลยสามารถยอมจ่ายในราคาที่ เหมาะสม คนปั้นนะที่จากเมื่อก่อนที่ก็ปั้นปั้นไปเขาเริ่มเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมีคุณค่าทำให้เขาเริ่มปรับ mindset ของเขาแล้วก็ ปรับ mindset ในการที่งานที่เขาทำเนี่ยมันมีคุณค่านะไม่ใช่ว่าจะลดราคาเท่าไหร่ก็ได้หรือมันสามารถปรับราคาขึ้นมาในราคาที่สูงที่ เขาได้กำไรจากที่เมื่อก่อนเนี่ยคือแทบจะไม่ได้กำไรเลยทำให้เขาเริ่มมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะมีเวลามากขึ้นจากที่เมื่อก่อนไม่มีเวลาเลยหลังๆถ้าเริ่มมีเวลาป้าก็เริ่มปั้นเองแล้วคือปั้นทิ้งไว้
นี่คือ handicraft นี่คือมือนี่คือสมองนี่คือจิตวิญญาณที่ถูกสั่งสมมานับร้อยนับพันปีจนวันนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาสื่อสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีคุณค่าด้วยเห็นคุณค่าวัฒนธรรมไทยกองทุนขอเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมสนับสนุนแนวทางในการพัฒนาประเทศด้วยต้นทุนทางวัฒนธรรมสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนสร้างความมั่นคงให้เศรษฐกิจฐานรากจากพลังทางวัฒนธรรมสู่สื่อสร้างสรรค์จากเศรษฐกิจสร้างสรรค์สู่ความมั่นคงของประเทศ
คุณไม่รู้หรอกว่าตัวคุณไปได้ไกลแค่ไหน กอล์ฟขอเป็นพลังผลักดันให้ประเทศและตัวคุณไปได้ไกลกว่าที่คิด จุดพลังสังคมไทยให้ไกลกว่าเดิม Gulf Development
ชุมชนล่ามช้าง ซึ่งเป็นหนึ่งใน 26 ชุมชนในเขตเมืองเก่าเชียงใหม่ที่อยู่ภายใต้แผนการพัฒนาย่านนวัตกรรมสร้างสรรค์ แม้จะมีพื้นที่เพียง 0.18 ตารางกิโลเมตร แต่มีผู้อยู่อาศัยกว่า 800 ครัวเรือน หากแต่ชุมชนล่ามช้างยังนำความต่างมาเป็นจุดแข็งในการพัฒนาขับเคลื่อนชุมชน เสริมเสน่ห์ชุมชนภายใต้กรอบกติกาชุมชนและขนบจารีตประเพณีที่งดงาม ช่อง 9 กด 30
น้ำมันเครื่องที่มือโปรเลือกใช้ ด้วยพลังของฟิล์ม synthetic ที่ช่วยทวีการหล่อลื่น ช่วยป้องกันการสึกหรอและหล่อลื่นลูกสูบด้วยนวัตกรรมที่เหนือกว่า รักษาความสะอาดให้เครื่องยนต์ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งรถของคุณ พร้อมทะยานในทุกสภาพถนน และทนทานทุกสภาวะการใช้งาน น้ำมันเครื่องเวนลอย 4 Cycle Automatic Synthetic Blend น้ำมันเครื่องที่ออกแบบมาใช้สำหรับรถจักรยานยนต์เกียร์ออโตเมติกโดยเฉพาะเวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
บ้านเหมืองกุง ตำบลหนองควาย อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ที่กล้าออกจากกรอบขนบแบบแผนเดิมๆ ที่พวกเขาคุ้นชิน นำมรดกทางภูมิปัญญางานหัตถกรรมท้องถิ่นของบรรพบุรุษ มาพัฒนาต่อยอดผ่านกระบวนการกับทีมนักวิจัยเคมี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาเชียงใหม่ จนก่อให้เกิดงานศิลปะจากดินหลากหลายรูปต่างทรงเปลี่ยนเศษดินให้กลายเป็นชิ้นงานศิลปะ ควบคู่กับรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมและจิตวิญญาณของชุมชน
ก็คือได้ผลักดันงานของหัตถกรรมพื้นบ้านของบ้านเหมืองกุงอะค่ะเข้ามาสู่งานร่วมสมัยที่ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น โดยได้ผลักดันชุมชนให้มีพื้นที่ทางการตลาดในงานคราฟต์ใหม่ๆค่ะ โดยงานของเรานะคะก็ได้พัฒนางานให้ตอบโจทย์กับลูกค้ามากขึ้น โดยงานที่นำมาวางที่นี่ก็จะมีทั้ง พระพิฆเนศซึ่งจะเป็นของพ่อหลวงนะคะ ซึ่งพ่อหลวงจะชอบทำงานที่เป็นแบบตามความศรัทธาของ ตัวเองที่ถ่ายทอดออกมาแล้วก็มีแจกันของช่างปั้นพี่ต่ายมีจานชามของบ้านป้าไหลป้าผัดป้าต้อยอะค่ะที่ได้ลองฝึกปั้นงานใหม่ๆแต่ว่างานที่เราเลือกนำมาวางที่นี่ค่ะก็คือผ่านการคัดเลือกจากการพัฒนางานมาในช่วงระยะเวลา1 ปีแล้วให้มีขนาดและน้ำหนักให้ใกล้เคียงกับตามที่ลูกค้าที่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวให้ความสนใจหรือว่าผู้ที่มาเดินตามห้างให้ความสนใจค่ะโดยงานที่เราพัฒนาขึ้นนะคะก็ได้ ไป connection กับทางร้านอาหารเนื่องจากเวลาที่เราไปออกบูธเราจะเจอเชฟหรือคนที่ใช้งานในร้านอาหารมาเดินที่บูธค่ะแล้วก็มีการสั่งออเดอร์งานของชุมชนที่ใช้กับที่ร้านอาหารด้วยส่วนมากก็จะเป็นร้านที่เป็น chef's table fine dining ที่ทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าในแต่ละเมนูเนี่ยมันจะผ่านกระบวนการความคิดมากมายครับ ว่าเรารอบนี้เราจะเล่าเรื่องอะไร เราจะสื่อถึงความรู้สึกอะไรบ้างผมว่าหลักๆสำคัญเนี่ยคือ เรื่องความรู้สึกครับเพราะว่าก่อนที่ลูกค้าจะเอาอาหารเข้าปากครับเขาก็ต้องมองข้างหน้าก่อน ว่าสิ่งที่เขาได้รับ จากหน้าเขาเนี่ย มันคืออะไรแล้วมันน่า สนใจแค่ไหน ผมว่าอันนี้สำคัญมาก ด้วยวิธีการผลิตนะครับ ผมจำได้ว่า เขาขึ้นมือเป็นหลักนะครับเป็นงานปั้นที่ ทุกชิ้นน่ะจะไม่เท่ากัน แล้วก็จะมีการทำรายละเอียดต่างๆที่จะมีเอกลักษณ์เฉพาะบ้านเหมืองกุงที่เห็นเราก็รู้ว่า มันไม่เหมือนที่อื่นแล้วมันจะมีความสอดแทรกความเป็นไทยโบราณกับเนื้อของดินน่ะที่ต่าง อยู่ในนั้นนะครับก็เลยคิดว่าตรงนี้ก็เป็น character ที่ผมว่า ไม่น่าจะเลียนแบบกันได้ง่ายๆ
เชื่อว่าพื้นที่ตรงนี้ค่ะจะนอกจากเป็นพื้นที่ที่สร้างสรรค์งาน คราฟแล้วอ่ะยังเป็นพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้คนข้างนอกแม้แต่คนทำงานเซรามิกเองอะค่ะเข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตในการใช้ดินพื้นบ้านสามารถสร้างสรรค์งานที่เหมือนกับที่เขาทำด้านนอกได้ มาเรียนรู้แบบภูมิปัญญาในการปั้น น้ำต้นซึ่งจริงๆแล้วการปั้นน้ำต้นเนี่ยไม่ได้ทำง่ายเลยเด็กๆมาดูไม่สามารถทำได้ใน1วันเหมือนที่ป้าปั้นวันหนึ่งได้เป็น10ใบซึ่งมันยากมากค่ะแต่ป้าปั้นได้ขนาดนั้นคือนอกจากจะเป็นพื้นที่ที่ทำงานคราฟแล้วอะออยคิดว่ายังสามารถเป็นพื้นที่เรียนรู้ทางวัฒนธรรมท้องถิ่นที่แบบน่าสนใจมากค่ะ
ครับก็อยากขึ้นมา ดูวิธีการปั้นวิธีการทำเนาะเพราะว่า มันจะแตกต่างจากที่อื่นนะครับ เช่นวิธีการคัดการเผาอย่างนี้นะครับ มันยังเป็นครับเข้ามาดูได้ก็โดยที่บางครั้งก็คือถ้ามาดู มันมาดูมาเรียนรู้ได้ครับ
ถ้าผู้ชม หันแล้วอยากจะมาซื้อสินค้า ก็ให้เปิ้ลแนะนำเปิ้ลมาเจ้ามาซื้อเยอะๆเจ้า ราคาก็กันเองอยู่
ก็คาดหวังว่าจะทำให้คนรู้จักบ้านเหมืองกุงเยอะขึ้นแล้วรู้ในเรื่องของการผลิตขั้นตอนนะครับแล้วก็ให้เห็นในส่วนของสิ่งที่เราวิถีที่เราอยากจะรักษาไว้ภูมิปัญญาเดิมของเรา200กว่าปีเนี่ยเรายังทำเมื่อเพิ่นเห็นร่องรอยให้เห็นเหมือนกับ200กว่าปีเนี่ยกลับมาทำเหมือนเดิมให้เพิ่นเห็นร่องรอยทุกอย่างนะครับก็ต้องขอขอบคุณ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับที่เข้ามา ประชาสัมพันธ์บ้านเหมืองกุงเผยแพร่ให้ คนได้รับรู้บ้านเหมืองกุงนักขึ้นครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการต่อยอดเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นของช่างปั้นบ้านเหมืองกุงไปสู่ความร่วมสมัยกำลังจะเปลี่ยนภาพชุมชนโบราณอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เปิดโอกาสให้นักเดินทางจากทั่วโลกได้เข้ามาเรียนรู้สัมผัสภูมิปัญญาล้านนาผ่านงานหัตถกรรมท้องถิ่นร่วมสมัยช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนสร้างความมั่นคงให้กับเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนสวัสดีครับ